12 ค่ะ ไหนหญิงหลั่นล้า ค่ะ ก็วันนี้ขนเพลงแบบสนุกสนุกมาให้เต็มเลย ก็วันนี้พลอยใสไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ยังมีพี่โฟกัสอีกคนนึงด้วย ไหนรู้จักไหมเอ่ย ขอเสียงให้กับพี่โฟกัสหน่อยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนขึ้นมาข้างบนไหม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมโฟกัส af12 นะครับผม
พวกเราเป็นศิลปินจากค่าย True Fan Asia นะคะ
ใช่ครับผมวันนี้ก็จะมามอบเสียงเพลงเพราะๆให้กับทุกคนนะครับผมสัญญาได้ไหมครับว่าจะสนุกกันต่อไปนี้สัญญาส่งเสียงหน่อยได้ไหมครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณมากครับผมเอาเป็นว่าไม่พูดกันมากนะฮะจัดเพลงต่อไปดีกว่าครับผม
ใช่ ร้องได้กันแน่ๆ
ร้องได้กันแน่เพลงนี้ร้องกันได้กันแน่ <laughs> ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟจะไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีแต่ไม่เคยมีวิธีจะพูดจา
นกที่เขาเรามาเกาะบนนกเอียง อ้อยเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงห์มาพบกันขอเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
เธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันพอกับกันทุกทีเรื่อยไป
เธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้
ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่
แล้วเมื่อไรจะพูดดี
ฉันก็ยอม
ๆเธอก็ยอม
ให้กันสักทีให้เธอให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันที่ไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟจะไกลกันได้ก็ดี
เสือกับสิงห์มาพบกัน ทุกทีแต่ไม่ยอมจะ วิธีจะพูดจา
นกอีโครงขอเรากอดเกาะตรงนกเอียง เอียงถึงกันตลอดเวลา
เสือกับสิงโตคู่กันเขาเป็นเจ้าป่าแต่ไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน
อย่างเธอกับฉันนั้นที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไร รักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันเธอต้องเจอกันอีกสักเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดี
ฉันก็ยอม
ๆเธอก็ยอมสักที
แต่ให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม คู่กัดนะคะ
ยอมหรือยังครับ
ยอมไหมคะ
ยอมไหมล่ะ
ยอมไหม
ยอมไหม
ยอมไหมล่ะเราดีกันแล้วเราดีกันแล้ว
มีการลงไม้ลงมือกันเล็กน้อยนะครับ นะฮะอะไรนะครับยอมแล้วนะ ครับผมก็